ชุดคำพูดสั่งจิต พูดตาม 15 นาที ดึงดูดปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน จักรวาลของฉันร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ฉันปรารถนาสิ่งใดก็ตามในชีวิต จักรวาลจัดสรรให้ทุกครั้ง จักรวาล confirm คำตอบสำหรับเงินก้อนใหญ่ของฉัน จักรวาลสนับสนุน เหตุการณ์ ผู้คน ให้ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ ราวปาฏิหาริย์ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และรวดเร็ว ฉันอาศัยในปาฏิหาริย์แห่งจักรวาล ฉันเชื่อมั่นการ confirm นี้ ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ ฉันเชื่อการ confirm จากจักรวาล ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่จากจักรวาล ฉันโชคดีได้รับการ confirm และคำตอบจากจักรวาล หน้าที่ของฉันคือ ลงมือทำให้ดีที่สุด ออกคำสั่งด้วยความปรารถนา หลังจากนั้น ฉันวางใจ ฉันวางใจในจักรวาลของฉัน จักรวาลของฉันอุดมสมบูรณ์ จักรวาลของฉันไร้ขีดจำกัด จักรวาลของฉันดึงดูดทุกอย่างที่ฉันปรารถนาในด้านดี จักรวาลของฉันเหลือเฟือ จักรวาลของฉันร่ำรวย จักรวาลอยู่ข้างฉันเสมอ ฉันดึงดูดปาฏิหาริย์แห่งชีวิตทุกวัน กุญแจสู่ความรุ่งโรจน์คือฉันไว้วางใจจักรวาล ฉันมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น ฉันเป็นที่รักและมีความรักมากขึ้น ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน จักรวาลของฉันร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ฉันปรารถนาสิ่งใดก็ตามในชีวิต จักรวาลจัดสรรให้ทุกครั้ง จักรวาล confirm คำตอบสำหรับเงินก้อนใหญ่ของฉัน จักรวาลสนับสนุน เหตุการณ์ ผู้คน ให้ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ ราวปาฏิหาริย์ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และรวดเร็ว ฉันอาศัยในปาฏิหาริย์แห่งจักรวาล ฉันเชื่อมั่นการ confirm นี้ ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ ฉันเชื่อการ confirm จากจักรวาล ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่จากจักรวาล ฉันโชคดีได้รับการ confirm และคำตอบจากจักรวาล หน้าที่ของฉันคือ ลงมือทำให้ดีที่สุด ออกคำสั่งด้วยความปรารถนา หลังจากนั้น ฉันวางใจ ฉันวางใจในจักรวาลของฉัน จักรวาลของฉันอุดมสมบูรณ์ จักรวาลของฉันไร้ขีดจำกัด จักรวาลของฉันดึงดูดทุกอย่างที่ฉันปรารถนาในด้านดี จักรวาลของฉันเหลือเฟือ จักรวาลของฉันร่ำรวย จักรวาลอยู่ข้างฉันเสมอ ฉันดึงดูดปาฏิหาริย์แห่งชีวิตทุกวัน กุญแจสู่ความรุ่งโรจน์คือฉันไว้วางใจจักรวาล ฉันมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น ฉันเป็นที่รักและมีความรักมากขึ้น ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน จักรวาลของฉันร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ฉันปรารถนาสิ่งใดก็ตามในชีวิต จักรวาลจัดสรรให้ทุกครั้ง จักรวาล confirm คำตอบสำหรับเงินก้อนใหญ่ของฉัน จักรวาลสนับสนุน เหตุการณ์ ผู้คน ให้ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ ราวปาฏิหาริย์ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และรวดเร็ว ฉันอาศัยในปาฏิหาริย์แห่งจักรวาล ฉันเชื่อมั่นการ confirm นี้ ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ ฉันเชื่อการ confirm จากจักรวาล ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่จากจักรวาล ฉันโชคดีได้รับการ confirm และคำตอบจากจักรวาล หน้าที่ของฉันคือ ลงมือทำให้ดีที่สุด ออกคำสั่งด้วยความปรารถนา หลังจากนั้น ฉันวางใจ ฉันวางใจในจักรวาลของฉัน จักรวาลของฉันอุดมสมบูรณ์ จักรวาลของฉันไร้ขีดจำกัด จักรวาลของฉันดึงดูดทุกอย่างที่ฉันปรารถนาในด้านดี จักรวาลของฉันเหลือเฟือ จักรวาลของฉันร่ำรวย จักรวาลอยู่ข้างฉันเสมอ ฉันดึงดูดปาฏิหาริย์แห่งชีวิตทุกวัน กุญแจสู่ความรุ่งโรจน์คือฉันไว้วางใจจักรวาล ฉันมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น ฉันเป็นที่รักและมีความรักมากขึ้น ฉันสมปรารถนาในทุกสิ่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น ฉันรวยขึ้น รวยขึ้น และมีมากขึ้น เหลือเก็บ เหลือใช้ ลงทุน และใช้ชีวิต ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ที่จะจ่ายให้กับชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันใช้ชีวิตในปาฏิหาริย์ ฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยเท่านั้น จักรวาล confirm ฉันทุกวัน เงินก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่แล้ว ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่แล้ว ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณแห่งจิตใต้สำนึก จักรวาล confirm ฉัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ อย่างรวดเร็ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันสมปรารถนาในทุกสิ่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น ฉันรวยขึ้น รวยขึ้น และมีมากขึ้น เหลือเก็บ เหลือใช้ ลงทุน และใช้ชีวิต ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ที่จะจ่ายให้กับชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันใช้ชีวิตในปาฏิหาริย์ ฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยเท่านั้น จักรวาล confirm ฉันทุกวัน เงินก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่แล้ว ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่แล้ว ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณแห่งจิตใต้สำนึก จักรวาล confirm ฉัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ อย่างรวดเร็ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันสมปรารถนาในทุกสิ่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น ฉันรวยขึ้น รวยขึ้น และมีมากขึ้น เหลือเก็บ เหลือใช้ ลงทุน และใช้ชีวิต ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ที่จะจ่ายให้กับชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันใช้ชีวิตในปาฏิหาริย์ ฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยเท่านั้น จักรวาล confirm ฉันทุกวัน เงินก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่แล้ว ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่แล้ว ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณแห่งจิตใต้สำนึก จักรวาล confirm ฉัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ อย่างรวดเร็ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน จักรวาลของฉันร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ฉันปรารถนาสิ่งใดก็ตามในชีวิต จักรวาลจัดสรรให้ทุกครั้ง จักรวาล confirm คำตอบสำหรับเงินก้อนใหญ่ของฉัน จักรวาลสนับสนุน เหตุการณ์ ผู้คน ให้ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ ราวปาฏิหาริย์ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และรวดเร็ว ฉันอาศัยในปาฏิหาริย์แห่งจักรวาล ฉันเชื่อมั่นการ confirm นี้ ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ ฉันเชื่อการ confirm จากจักรวาล ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่จากจักรวาล ฉันโชคดีได้รับการ confirm และคำตอบจากจักรวาล หน้าที่ของฉันคือ ลงมือทำให้ดีที่สุด ออกคำสั่งด้วยความปรารถนา หลังจากนั้น ฉันวางใจ ฉันวางใจในจักรวาลของฉัน จักรวาลของฉันอุดมสมบูรณ์ จักรวาลของฉันไร้ขีดจำกัด จักรวาลของฉันดึงดูดทุกอย่างที่ฉันปรารถนาในด้านดี จักรวาลของฉันเหลือเฟือ จักรวาลของฉันร่ำรวย จักรวาลอยู่ข้างฉันเสมอ ฉันดึงดูดปาฏิหาริย์แห่งชีวิตทุกวัน กุญแจสู่ความรุ่งโรจน์คือฉันไว้วางใจจักรวาล ฉันมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น ฉันเป็นที่รักและมีความรักมากขึ้น